ครับสวัสดีครับวันนี้มามีมะเหมียวกับคมมานะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู โหมด การถ่ายวิดีโอของ Samsung Galaxy S10e นะครับ ว่าการใช้งาน มันดีขนาดไหนมันมีอะไรบ้างให้เราได้เลือกใช้นะครับ สำหรับคนที่ ที่ใช้มือถือรุ่นนี้อยู่หรือว่าเป็น เอส สิบ ธรรมดา เอส สิบ Plus หรือ S สิบ อี หรือโหมด Pro Video ของ Samsung นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ลองมาดูของผมมันจะพามาดูในการเขาปรับอะไรได้บ้างในโหมด video pro ของ Samsung Galaxy S สิบ อี นะครับ ตอนนี้จะถ่ายทำโดย มือถือ Oppo Reno สอง นะครับ เพราะว่าแคปหน้าจอก็คงเอยจะวิดีโอ บันทึกหน้าจอวิดีโอก็คงไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายโดย เป็น Oppo Reno สอง ในการบันทึก ภาพให้ดูนะครับผม โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยว่ามี โหมดอะไรให้ปรับให้เล่นบ้างใน video pro นะวิดีโอโหมดโปร ของ Samsung Galaxy S สิบ อี นะครับผม อ่ะ ไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้ามือถือ Samsung Galaxy S สิบ อี แล้วนะครับ อ่ะก็เลยไปปลดล็อก สแกนลายนิ้วมือปั๊บ แล้วก็ไปที่โหมดกล้องนะครับ โหมดกล้องมา อ่ะ เปิดเข้ามากล้องหน้าแรกก็เป็นโหมดถ่ายรูปนะครับ เลื่อนเลือกวิดีโอปั๊บ วิดีโอนี่มีโหมดปกติโหมด auto ของเราสามารถถ่ายได้เลยนะครับ ปรับทุกอย่างเป็น auto ก็คือวิดีโอแบบธรรมดา auto นะครับ ซึ่งโหมด auto เนี้ย สามารถปรับความละเอียดได้ที่นี่ครับ Full เอช ดี เอ้ย โฟร์ เค ยู เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส ตรงนี้นะครับ จะปรับได้สูงสุดเลย สามสิบ หกสิบ สามสิบ เนี่ยได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด video pro นะครับ ไปที่อื่นๆเลื่อนไปอีกทีหนึ่งจะมีโหมดให้เราเลือกนะครับ อื่นๆ เห็นไหมครับ จะมีวิดีโอ portrait ต่างๆ โหมดถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งแบบ pro ถ่ายไฟล์ RAW ก็อยู่ในนี้หมดเลย เราไปเลือกที่โหมด pro เนี่ย เราจะมานำเสนอโหมด pro นะมีโหมด Pro Video นะครับ ปั๊บพอให้เลือกตรงนี้นะครับ ปั๊บ ตัวนี้ ผมจะเลือก เป็นแบบยี่สิบสี่บิต อ่ายี่ อ่า ยู เอช ดี ยี่สิบสี่อย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมียี่สิบสี่เข้ามาให้เลือกนะครับ สูงสุดถ่ายได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ สามสิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ Full เอช ดี สามสิบ Full เอช ดี ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ตัวนี้ถ่ายได้ Full เอช ดี ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ frame rate ด้วย แล้วก็ เอช ดี สามสิบ คือได้ได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ สูงสุดได้ หกสิบ เลยนะครับ ปรับได้ U อ่า โฟร์ เค หกสิบ โหมดโฟกัสเลยนะครับ อ่า manual focus ปั๊บนะครับ แล้วกด auto auto focus ปุ๊บ ตรงจุดเนี่ยแล้วก็จะมีให้เลือกแบบหลายจุดแบบ เป็นจุดพริบกระพริบกระพริบเห็นไหมครับเลือกเลื่อนมาที่แบบของเรา อันนี้เป็นโหมด auto focus นะครับเอียงก็จะเอียงหน่อยนะ โอเค ไม่ชัดชัดแล้วโอเค นี่ เราเลือกตอนนี้เลือก auto focus มันจะมันจะมีให้เลือกเป็นจุด การเลือกจุดโฟกัสได้นะครับนี่เดี๋ยวผมปรับให้ลงมาหน่อยกลางหน่อยนี่ ถ้าเป็น กดจุดหนึ่งก็เป็นแบบจุดเดียว นี่ก็เป็นหลายจุดหลายจุดโฟกัสได้นะครับ ถ้าในโหมด auto นะในการถ้าเรากดเป็น manual ปุ๊บ ตรงจุดโฟกัสนี้ก็จะหายไปเพราะเราจะทำการโฟกัสด้วยตัวเองนะครับผม ให้เลือกอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวให้ดูกราฟนะครับ แล้วเออให้ดูตอนโฟกัสนะครับ สมมุติเรากดเป็น manual manual focus ปั๊บ ตรงนี้หายไปใช่ไหมครับ เวลาเราโฟกัสนะครับ manual focus นะครับ มันจะมี มันจะมีเขาเรียกว่าจะเป็น peaking สีเขียวๆครับ ให้เรารู้ว่าเราโฟกัสเข้าไม่เข้ามันจะมีสีเขียวๆขึ้นขอบตาม ตามแบบของเรานะครับ ตามสิ่งของที่เราโฟกัสอยู่อย่างเงี้ยครับ มันจะ ขึ้นขอบเขียวนี่แสดงว่าโฟกัสเข้าแล้ว ถ้าถ้าเกิดเราใช้ manual focus นะครับ ปุ๊บแล้วก็ล็อกเลย manual focus แล้วก็มีปรับ ได้ อันนี้ อันนี้ผมเลือกที่ หกสิบ เลยเอ่อ โฟร์ เค หกสิบ นะครับ โหมดอะไรอีกปรับได้ white balance นี่ครับ white balance ตั้ง auto ไว้ก็จะโอเค เพราะมันก็จะปรับตามแสงตาม นั่นเลยไม่ต้องไปวุ่นก็ได้นะแต่เรา แต่ถ้าเราไม่ ไม่ต้องการแบบ auto แล้วก็ปรับปรับเองเลยดู white balance สีก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเลย สุดๆปื๊ด ส้มแป๊ดเลยเลื่อนเลื่อนเลื่อนดู เลือกเองนะครับปั๊บจะได้แบบออกอมฟ้าฟ้าไหม white balance มืดสูงสุดเลย ประมาณนี้ ถ้าเรา อยากให้กลับมาค่าเดิมก็กดที่ manual เป็น auto ปุ๊บทุกอย่างก็กลับมาเซตค่าเดิมนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นโหมดของ นี่ รูรับแสง รูรูรับแสงหรือว่า speed shutter นะครับ สมมติเราอยู่ในที่ตรงนี้มันมันพอดีแหละเพราะ อยู่ที่หนึ่งต่อห้าร้อย speed shutter ถ้าเราปรับ manual ต้องเพิ่ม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 แสงก็จะสว่างขึ้นสว่างขึ้น สว่างจ้าสุดๆประมาณนี้เลย ถ้าอยู่อยู่ในที่มืดเราต้องต้องการเพิ่มแสงสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรา ออกที่อ่าที่แสงจ้าๆแล้วก็สามารถปรับให้มืดมืดจนมืดมืดมืดอย่างนี้เลย มืดจนสุดเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้เหมือนเดิมเรา ไม่อยากปรับไปเหมือนเดิมก็ auto ปุ๊บทุกอย่างก็เซตมาที่เหมือนเดิม เราจะเซต auto หรือว่าจะเซตเป็น speed shutter เราเองเราจะปรับเองก็ได้นะครับ ตามความต้องการของเราต่อมาเป็น ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ ตัวนี้เอ่อ auto จะอยู่ที่ หกสิบสี่ ถ้าเป็น manual ล่ะ เอาปรับปั๊บ เนี่ยปรับ ไอ โอ ขึ้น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  ปื๊ดปื๊ดเห็นไหมครับ นี่คือ ไอ เอส โอ นะครับ รูรับแสง มันต้องเอ่อมันต้องสัมพันธ์กันนะครับ กับรูรับแสงกับ ไอ เอส โอ นะครับ เนี่ย ไอ โอ ปื๊บให้เห็นความชัดเจนเดี๋ยวผมปรับแสงให้เห็นสว่างสว่างก่อน แล้วมาปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ลดลด ไอ โอ ปื๊บแล้วลด ไอ โอ ตามที่ สีที่เราต้องการนะครับ ไอ โอ ต่ำๆสักร้อยนะครับ น้อยจะได้ไม่ต้องเยอะครับ นี่เรามาเพิ่ม speed shutter เอานะครับสัก หนึ่งทับห้าสิบ ไอ โอ ร้อยอย่างเงี้ยครับ ก็โอเค มันก็ได้สีที่ ชัดเจนนะครับ คือหน้าจอ มือถือกับหน้าจอที่อัดวิดีโออาจจะไม่ตรงกันนะครับผมอาจสีอาจจะเพี้ยนๆหน่อย ต่อไปค่าไมค์นะครับ ไมค์เห็นไหมครับ ไมค์มีให้ปรับเป็นแบบ สเตอริโอครับเห็นเห็นเนี่ย เห็นตัวรับเสียงฝั่งนี้จะขึ้นเป็นโหมดสเตอริโอขึ้นซ้ายขวาเลยนะครับ อันนี้โหมดรอบทิศทาง คือปรับ ทุกอย่างในรอบทิศทางแล้วก็ปรับปรับอาจจะมองไม่เห็นตรงเพิ่มค่าเดซิเบลนะ ไอศูนย์ ดี บี อยู่ที่ศูนย์ ดี บี มาตรฐานนะครับเรา ปรับบวกปรับลดได้นะครับแล้วแต่ความต้องการของเรา สามารถ เสียบไมค์หูฟังเดี๋ยวผมลองเสียบไมค์หูฟังให้ดูนี่นี่ผมจะเสียบไมค์ ไมค์หูฟัง Smalltalk ให้ดูว่ามันความขึ้นมันจะความแตกต่างจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเสียบให้ดู ปั๊บ มีสายมันจะขึ้นว่ามีสายเห็นไหมครับ มีสายขึ้นมาทันที ปั๊บ ไมโครโฟนเสียบสายแล้วนี่คือสามารถต่อไมโครโฟนด้านนอกได้เป็นรูปหูฟังจะขึ้นไปติ๊กตรงนี้ ถ้าเป็นเรามีไมค์อ่าไมค์หู ไมค์แบบไร้สายไมค์บลูทูธมันก็จะมีให้เลือกอีกนะครับเราเชื่อมต่อบลูทูธไมค์ก็ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ปรับเป็นไมค์แบบมีสายเสียงก็จะชัดเจนขึ้นถ้าเกิดเราพูดนะครับ เหมือน external ไมค์ไมค์จากนี่ครับผมผมผมพูดจากไมค์นะครับไมค์มือถือไอ้ไมค์หูฟังหูดู ดู กราฟเสียงครับ เลเวลเสียงดีดเด้งขึ้นเกือบเต็มหลอดเลยนะครับโลโลโล test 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 นะครับ test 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 ดูครับ คือแบบ เสียงดีครับถ้าจะใช้แบบคุณภาพเสียงดีๆก็ต้องต่อไมค์นอก external อ่า external ไมค์ หรือเป็นไมค์หูฟังที่ตัดเสียงรบกวนหรือว่าไมค์ที่เสียงดีๆชัดๆหน่อยนะครับ คือคุ้มมากทำได้หลายหลากหลายนะครับสำหรับโหมด Pro Video แต่นี้ผมไม่ได้ต่อไมค์นะ Oppo นี่ไม่รองรับนะครับ แอปถ่ายวิดีโอเขาไม่รองรับไมค์นอกนะครับ แต่ ซัมซุง เขารองรับไมค์นอกนะครับ และโหมด Pro Video ของ Oppo ก็ไม่มีเหมือน ตัว Samsung S10e ตัวนี้นะครับ ก็จะคนคนละแบบกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมถอดถอดออกเลยว่าเพราะมันไม่ได้ใช้ เพราะยังไม่ได้อัด เพราะไฟล์ที่จะใช้ก็คือไฟล์ในตัวกล้อง มือถือ Oppo Reno สอง นะครับ โหมด Pro Video ก็มีให้ปรับมีเปิดแฟลช มีเปิดแฟลชได้นะครับเปิดแฟลชปิดปั๊บปิดแฟลช สิบหกต่อเก้า ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ก็ได้เห็นไหมครับ ปรับเป็นถ่ายเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ปรับปึ๊บแนวกว้างๆแนววายๆแนวแบบโอ้ cinema แบบ หนังๆแบบดูภาพยนตร์ก็ได้ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า มีแบบฟูลแบบเต็มเลย เต็มจอเลย นี่ก็ถ่ายได้สามารถปรับได้นะครับ มีหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับ แบบ แบบ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับได้ ห้ายี่สิบเอ็ดต่อเก้า นี่คือแบบกว้างๆ โอ้แบบ cinema นะครับ นี่สามารถปรับได้นะครับ ต้องบอกก่อน แล้วก็ปรับ แบบ Full เอช ดี เป็น โฟร์ เค หกสิบ ได้เหมือนกัน ปรับทุกได้ทุกความละเอียด ยี่สิบสี่ อ่า โฟร์ เค ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส เนี่ยนะครับ ได้หมดเลย คือแบบ รองรับ ทุกแทบทุกอย่างนะ ต้องบอกงั้น แล้วเข้ามาดูที่ตรงนี้ตัวกราฟ กราฟเห็นไหมกราฟขึ้น สีต่างๆ ก็จะบอกตรงนี้โชว์กราฟ ภาพเราจะปิดไป ถ้ากลับไปหน้าตั้งค่าตรงนี้ manual ก็ปรับเป็น auto ไป auto focus ไปกลับมาที่ หน้านี้แหละ เข้าไปดูที่ตั้งค่า ตั้งค่าตัวเลือกบันทึกนี่ฮะสามารถปรับ เป็นแบบวิดีโอแบบเล็ก อ่าขนาดเล็ก แต่ได้คุณภาพที่ยังดีอยู่ เป็น เอช อี วี ซี แล้วก็เราจะถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ สิบ plus นะครับ โอ้ ได้ปรับตรงนี้ วิดีโอของเราก็จะเป็นแบบ เอช ดี อาร์ นะครับ เอช ดี อาร์ สิบ plus ทันที ในโหมด Pro Video นี่คือแบบ หลากหลายมากคือคุ้มครับ แต่ข้อเสียเลยนะครับ การสั่นไม่ทำงานครับก็ความละเอียดสูงๆนะ แนะนำว่า ใช้กับ ไม้กันสั่นนะครับขาตั้งกล้องหรือไม้กันสั่นจะดีกว่านะครับสำหรับถ้าเกิดจะถ่ายวิดีโอความละเอียดที่สูงๆนะครับ ถ้าเป็นแบบ Full Full เอช ดี สามสิบ อาจจะนิ่งหน่อยเพราะว่าน่าจะนิ่งนิ่งกว่าดีกว่าในโหมด โฟร์ เค นะ โฟร์ เค จะ ลำบากหน่อย การสั่นไหวจะเยอะนะครับ ความละเอียดยิ่งสูง การสั่นก็ยิ่งไม่ค่อยทำงานนะครับผม นี่เป็นแบบ Full เอช ดี สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ หกสิบ ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ระยะเลนส์ก็จะแตกต่างกัน Full เอช ดี เขา crop เพราะว่าเขาจะทำทำกันสั่นให้เรา ส่วน Full เอช ดี มันจะกว้างขึ้น กันสั่นจะไม่ค่อยอ่าเขาจะไม่ crop กันสั่นจะน้อยกว่า มีทำงานแต่น้อย อาจจะเป็นทำงานจาก โอ ไอ เอส นะครับ แต่ อี เอส จะไม่ทำงาน ส่วน Full เอช ดี นะครับ Full เอช ดี ปั๊บอาจจะ crop มา แต่นี่จะเป็น อี เอส ช่วยทำงานกับ โอ ไอ เอส ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ก็เหมือนกันนะครับ ยี่สิบสี่ ก็ crop เหมือนกัน โอเค โอเค สามสิบ ก็มี crop เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันก็เป็น อี เอส ช่วย ส่วน หกสิบ ไม่เห็นไหมครับ ไม่มีการ crop เลยนี่ จะทำงานแค่การสั่น โอ ไอ เอส เท่านั้น โอ้ มีตรงไหนอีกที่ผมไม่ได้พูดไปนะครับ ลองดูก่อนแป๊บหนึ่ง ก็เอาไปตั้งค่าดูตั้งค่าดูส่วนอื่นๆต้องเลือกวิดีโอตัวนี้เรียบร้อยแล้ว จุดตัดเก้าช่องเปิดแท็กสถานที่ก็ได้ แต่ต้องเปิด จี พี เอส วิธีการถ่ายแล้วก็เปิดก็ได้ การตั้งค่าที่ต้องการเก็บไว้เราตั้งค่าไว้แล้วก็ต้องการเก็บไว้โหมดกล้องโหมดซิฟี่ฟิลเตอร์ต่างๆ เราเก็บค่าที่เราเคยตั้งไว้ก็ได้นะครับเอามาไว้สามารถใช้ได้เลยเสียงชัตเตอร์เปิดการตอบสนองด้วยการสั่นผมไม่ได้เปิดตั้งค่าใหม่เกี่ยวกับกล้องไม่มี โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดโหมด Pro Video หรือว่าโหมดถ่ายวิดีโอโหมด Pro ของ Samsung Galaxy S สิบ อี นะครับผม สามารถใช้งานได้หลากหลายมาก ปรับได้เต็มที่เลย สมกับเป็นตัวท็อป ตัวท็อปตัว flagship ของรุ่นของเขาของ ซัมซุง นะครับ แม้จะเป็นตัวรุ่นเล็กเป็น เอส สิบ อี เป็นรุ่นที่เก่าแล้วแต่คุณภาพงานวิดีโอนี่ต้องบอกว่าครบครันมาก ครบถ้วนมากนะครับ ในการใช้งาน ก็ตรงนี้ถ่ายได้แต่กล้องหลังนะครับ กล้องหลังวิดีโอโหมดโปรนี้ใช้ได้เฉพาะกล้องหลังเพราะกล้องหน้า ไม่มีให้ให้ให้กลับนะให้กลับกล้องเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับไงถ้าไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย